วันนี้เบอร์ดี้ก็จะพามาทัวร์ออฟฟิศของเบอร์ดี้ค่ะ ที่มีชื่อว่าพาร์กรุ๊ปนะคะ มาดูกันมาดูกัน คือจริงๆแล้วเนี่ยพาร์กรุ๊ปเนี่ยจะมีแบรนด์ข้างในอีกหลายแบรนด์นะคะ มีทั้งพาร์นะคะพาร์สตูดิโอมีปาวาคอลเลกชันนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ Solid State นะคะ ก็พาร์กับพาวาคอลเลกชันเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ของเบอร์ดี้เองเนาะ แล้วก็ตัว Solid State เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่เป็น multi-brand นะคะ ก็เลยจะมีเสื้อผ้ามากมายหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีอยู่หลายแบรนด์ที่เบอร์ดี้เนี่ยเป็นคนคัดเลือกมาเองเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยเบอร์ดี้เนี่ยเคยอยู่ที่สีลม แต่ว่าด้วยช่วงโควิดเนาะแบบอะไรมันก็ไม่ไหวอะเราก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ ที่นี่ก็จริงๆจะเป็นตึกของที่บ้านเบอร์ดี้เองนะคะ ฉะนั้น ค่าเช่าไม่มี มาอย่างแรกเราพาไปดูห้องทำงานเรากันก่อนเลยค่ะ เนี่ยคือห้องทำงานของเบอร์ดี้นะคะเบอร์ดี้ก็คือจับ renovate ใหม่เลยนะคะ ทุบฝ้าทุบทุกอย่างทิ้งหมดเลยนะคะ ก็ทำให้ดูแบบทันสมัยขึ้นนะคะ ไม่งั้นเนี่ยสมัยก่อนมันจะเป็นล็อกล็อกล็อกเหมือนเข้าใจออฟฟิศสมัยก่อนไหมมันก็จะแบบเป็นล็อกล็อกนะตอนนี้เราก็แบบตีกว้างออกหมดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะทำงานของเบอร์ดี้นะคะ เก้าอี้ก็คือคนถามมาเยอะมากนะคะนี่ของ Herman Miller นะคะ เนี่ยที่คนชอบนะดีไซน์สวยมากแล้วก็นั่งสบายมากนะคะอันนี้เนี่ยเราไว้ทำงานนะคะ อันนี้จริงๆแล้วเหมือนจะตั้งไว้ให้ดูสวยๆนะคะ สุดท้ายเราใช้แค่อันนี้ <laughs> ค่ะ อยากได้ MacBook อันใหม่เอ้ย iMac อันใหม่มากค่ะ แต่ว่าเก็บตังค์ก่อนใช้น้องคนนี้ไปก่อนนะคะ แต่ว่าบางอันนี้เราก็มีไว้แบบนั่ง refresh order บ้างบางวัน แล้วก็อันนี้ก็คือไว้แบบนั่งทำสต็อกนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันแอบช้าแล้วนิดนึงนะคะ นี่ก็คือที่ทำงานบัดดี้ก็จะมีความรกๆหน่อยนะคะ เอกสาร บิลนี่เองค่ะ <laughs> ที่ไม่ค่อยได้จับนี่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ของตรงนี้แล้วก็ฝั่งตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็น co-founder ของบัดดี้นะคะ ก็คือจะเป็นพี่แพทนะคะ แต่ว่าวันนี้นางไม่เข้านะคะ ก็เลยมีแค่บัดดี้นะคะ วันนี้มาพาทัวร์นะคะ ขอนำเสนอนะคะ เก้าอี้ตัวนี้เลยค่ะ สุดท้ายแล้วบอกเก้าอี้นะสบายนะคะ เก้าอี้นี้สบายกว่าล้านเท่านะคะ บางครั้งเนี่ยไม่ได้นั่งทำงานตรงนั้นหรอกค่ะเอาคอมมานั่งตรงนี้นะนั่งสบายมาก เป็นเก้าอี้ที่ดูดวิญญาณมากค่ะ บางครั้งนั่งทำอยู่ก็หลับไปนะคะ ขอโชว์ <laughs> ถ้าเวลานอนก็คือหลับแบบนี้เลยนะคะ ดีมากๆ แล้วเบอร์ดี้จะอยู่ที่เนี่ยนาน เพราะว่าต้องบอกเลยว่าช่วงเย็นแอบรถติดนิดนึงค่ะเบอร์ดี้ก็จะอยู่ตรงเนี้ยถึงประมาณแบบ 2-3 ทุ่มเลยรอให้รถหายติดใช่ไหม เราก็จะซื้อทีวีเอาไว้ <laughs> เผื่อแบบเบื่อเบื่อเอ้ยทำนู่นนี่เยอะแล้วมานั่งดูทีวีนะคะ จะเป็นห้องที่เบอร์ดี้แบบ happy มากนะคะ แล้วก็ โซนนี้นะคะ CEO ที่แท้จริงนะคะ แต่วันนี้ CEO ที่แท้จริงไม่มานะคะ พี่อูของเรานี่เองนะคะ ไม่ได้มาแต่วันหลังเราจะเอาพามาอยู่ในคลิปหนึ่งแน่นอนนะคะ วันที่พาพี่อู CEO ของเราไปเที่ยวนะคะ แล้วก็โซนนี้เป็นโซนที่เบอร์ดี้ชอบเอามาถ่ายรูปหรือรีวิวนะคะ ทุกคนก็จะเห็นเบอร์ดี้จาก ตรงกระจกตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็นอนกลิ้งๆอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาถ่ายรูปหรือบางครั้งก็จะมีแบบตรงนี้บ้างนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นโซน ที่ทำงานของน้องๆที่บริษัทนะคะ น้องมอสค่ะ น้องมอสจริงๆมีอีกคนนึงนะคะ น้องพันนะคะ แต่ว่าน้องทำงานสละกันเป็นกะนะคะ กับบางครั้งก็จะมีเข้า2คนบ้าง แต่ว่าวันนี้มาทำคนเดียวนะคะ ตอนนี้กำลังสู้ๆนะคะทำแพ็คของอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นโซนแพ็คของของเรานะคะนี่เราก็จะมีวางสต็อก บางอันที่เป็นสต็อกเพิ่งเข้ามาใหม่กำลังเตรียมตัวรอนับ หรือว่าของที่เป็น defect เนี่ยเขาก็จะเอาวางเอาไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อให้เวลาเบอร์ดี้มาเนี่ยเบอร์ดี้ก็จะได้ดูว่าโอเคมันมี defect อย่างนู้นอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเปิดกว้างอย่างนี้เลยเบอร์ดี้บอกแล้วสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นห้องแบบเล็กๆๆๆใช่ไหมแล้วฝ้าก็จริงๆก็จะเตี้ยมากนะคะ ประมาณเท่าแบบเท่าเสานี่เองนะเบอร์ดี้ก็ตบขึ้นไปให้มันดูสูงขึ้นนะคะ นี่เสื้อผ้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีของอันนี้เป็นของ extra small นะคะ ก็จะเป็นต้องบอกกันว่าทุกแบรนด์เนี่ยเบอร์ดี้เป็นคนเลือกเอง แล้วก็คัดเองเลยว่าเป็นสไตล์ของเบอร์ดี้นะคะ นี่แล้วก็อันนี้นะคะ ของพาร์ฟค่ะ2ราวนะคะ ก็รุ่นใหม่ๆที่ขายดีก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ไว้ให้ลูกค้ามาดูสีมาลองได้นะคะว่าบางคนเนี่ยไม่แน่ใจใช่ไหมก็อยากจะมาลองเราก็มีที่ให้ลูกค้าลองนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนของพาร์ฟนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะแบรนด์ของคุณซินดี้นะคะ The Daily Laundry นะคะขอโทษค่ะพูดลิ้นพันกันไปหน่อยนะชื่อเขายากอันนี้นะคะของเขาชื่อรุ่นนี้ก็จะขายดีมากนะคะ สาวหวานนะคะ เอ้ยแต่เบอร์ดี้ใส่ก็สวยนะอันนี้เอาจริงเบอร์ดี้ซื้อทั้งสองสีเนี่ยเอาจริงนะแบรนด์ทุกแบรนด์ที่ตรงนี้นะคะ คนที่เป็นลูกค้าคนแรกคือคนนี้ค่ะเวลาส่งอะไรมาฉันขอดูก่อนขอดูก่อนเอาค่ะ สุดท้ายไม่รู้ว่าได้ขายลูกค้าหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็น ราวของอ่ะขอแพนมาทั้ง3ราวนี้เลยนะคะ ของ Rally Movement นะคะ แบรนด์เขานี่เป็นแบรนด์ที่ราคาถูกจับต้องได้และคุณภาพดีมากๆนะคะ คือแบบลงกี่ครั้งหมดทุกครั้งนะคะเนี้ยดีมากๆเนี่ยตัว เขาก็ทำสไตล์แบบ เป็น casual wear หน่อยๆ แล้วก็แบบเวลาใส่ไปเที่ยวไปทั้งได้ต่างประเทศและไปได้ทั้งทะเลแบบได้ครบจริงๆ ครบวงจรมากนะคะแบรนด์เนี่ยบอดี้ชอบมากๆ คือจ้องเขามานานมากๆ ตอนแรกก็แบบเขาจะมาไหมนะแต่สุดท้ายเขาก็มานะคะ นี่ตัวนี้ทุกคนก็น่าจะพอคุ้นเคยกันบ้างนะคะ blazer ที่แบบ ฮิตมากๆ ดาราใส่กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ อันนี้ค่ะราวนี้ก็จะเป็นโซนกางเกงยีนนะคะ ก็จะมีทั้งของ พาร์ฟสตูดิโอที่เป็นของเบอร์ดี้เอง แล้วก็จะมีของแบรนด์คุณพระเพื่อนนะคะFat All Denim นะคะ นี่ เอ้ย Fat for All Denim อ่ะตายละพระเพื่อนตบฉันแน่เลยจ้า แต่นี่นะคะ นี่ ทรงเขาสวยมากนะ คือของเบอร์ดี้เนี่ยจะเป็นรุ่นเก่าๆแล้ว แต่ว่าเบอร์ดี้ก็เลย สุดท้ายมาเป็นลูกค้าเขาค่ะ งงเหมือนกันค่ะ แต่คือทรงเขาสวยจริงๆนะคะอันนี้ นี่ก็จะเป็นโซนแว่นตานะคะนี่แว่นตาของพาร์ฟนะคะ เราก็จะทำแบบกุ๊กกิ๊กราคาน่ารักน่ารักนะคะ ไม่กี่ร้อยเพื่อมาแบบเอาไว้ถ่ายรูปเล่นนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นโซนของแวลลี่นะคะ นี่นะคะก็เป็นแบรนด์ของแวลลี่เหมือนกันของเขาชื่อแบรนด์เขานะคะ ก็คือจะเป็นสกินแคร์ เออไม่ใช่สกินแคร์ makeup นะคะ เป็น makeup ที่ดีมาก เออมันดีจริงๆเบอร์ดี้ชอบมากและ ช่วยดูดีไซน์ค่ะ ความ art หรือความอะไรคือแบบเฮ้ยมันสวยมากๆ ดีมากๆ จริงๆ แล้วก็ นี่นะคะก็จะมีแบรนด์ที่แบบพอเวลาเราขายเสื้อผ้าใช่ปะบางเสื้อผ้าเนี่ยบางดีไซน์มันไม่สามารถใส่แบบเสื้อในปกติได้ทุกคนเข้าใจปะมันก็จะต้องแบบมีเป็นตัวแปะนู่นแปะนี่นะคะ แบรนด์ที่เบอร์ดี้ใช้ประจำก็คือจะเป็นแบรนด์นูดนะคะเบอร์ดี้ก็คือติดต่อเลยค่ะ มาอยู่กันไหมคะ นี่อ่ะอันตัวเนี้ยเบอร์ดี้นำก่อนตัวนี้จะเป็นตัวเทปกาวใช่ไหมคะสำหรับคนที่ใส่ผ่าหน้าเยอะๆกว้างๆหรือผ่าแหวกเยอะๆ แล้วการที่เราก้มทีเนี่ยมันหก ฉะนั้นการที่มีอันเนี้ยมันเอาไว้แปะเพื่อ save เรานะคะ คือจะกลิ้งจะหมุนตัวแค่ไหนก็ไม่มีวันหลุดออกมาให้เห็นนะคะ แล้วก็นี่ก็แปะแปะแปะข้างหน้าปกติ แปะจุ๊บปกตินะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น makeup ของญี่ปุ่นที่เบอร์ดี้ชอบ แล้วเบอร์ดี้ก็เลยเอาเข้ามาขายนะคะ แต่ตอนนี้ของขาดตลาดนะคะ เนื่องจากโควิดนะคะ พักไว้ก่อน แต่ขายดีมากๆนะคะ ต่อมาแบรนด์ที่ชอบมากๆ พี่พัชรานะคะของพี่เพชรนะคะ นี่ กระเป๋าที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นทรงมินินะคะ จริงๆมีหลายแบบสามารถ เลือกได้ในเว็บแล้วก็แจ้งมาทางเราได้นะคะ ทางเราก็จะแจ้งไปทางแบรนด์ ทางแบรนด์ก็จะจัดเอามาให้นะคะ นี่ใบนี้ก็คือเป็นใบที่ทุกคนชอบ นี่คือต้องดูความสานของเขาคือเขาจะเน้นกับเรื่องสาน เนาะ แบบกระเป๋าสานสายสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบมีดีไซน์เก๋ๆคือเป็นแบรนด์แรก ๆ เลยนะ ที่เป็นแบรนด์ไทยที่แบบเบอร์ดี้มองเห็นแล้วว่าแบบมันดีจริง ๆ ส่วนข้างล่างให้ลองให้ดูข้างล่างแบบมันก็จะเป็นพวกแบบ tray พวกอะไรเงี้ยคือเบอร์ดี้ก็คือจะมีขายบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนชอบทำคอนเทนต์ใช่ไหมเราก็ต้องแบบมี tray มีอะไรที่เอาไว้วางของบ้างเงี้ยเบอร์ดี้ก็เลยเอามาขายแบบในราคาน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย ได้ ไปอันนี้นะคะเป็นของนาเคนนะคะ เป็นแบรนด์ที่ดีไซน์เก๋มากๆนะคะเบอร์ดี้ชอบมากๆดู เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มทำ beachwear มากขึ้น นี่ คือดูความดีไซน์เก๋ของเขาเดี๋ยวเบอร์ดี้จะขึ้นรูปโค้ทที่เบอร์ดี้ใส่ของเขาให้ดูนะคะ คือเป็นโค้ทที่แบบเก๋มากจริงๆอะแล้วเบอร์ดี้ใส่ไปเมืองนอกทุกคนถามทุกคนว่าแบบของแบรนด์อะไรบอกเลยว่าแบรนด์คนไทยค่ะ เนี่ยอะให้ดู กระโปรงมี belt แบบนี้นะคะ เนี่ยสวยมาก เก๋มากจริงแบรนด์นี้คือเห็นแล้วแบบต้องมา อ่ะอันนี้นะคะเป็นโซนเสื้อยืดของพาร์ฟนี่เองค่ะ พาร์ฟเนี่ยจะเน้นไปที่เสื้อยืดแล้วก็ casual wear นะคะใส่ง่ายๆใส่ได้ทุกวันอะไรเงี้ยบัดดี้ก็จะชอบมากเสื้อยืดนี่ก็คือบอกเลยว่าเทียบเท่าแบรนด์ดังๆในห้างเลยนะคะเราก็ไปตามหาผ้ามาจนได้แล้วก็ขายในราคาที่แบบ กุ้งกิ้งอะไรอย่างงี้ชอบมากคนซื้อไปติดใจทุกรายนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นโซนที่ทุกคนมานั่งเล่นนั่งรอนะคะส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าที่มานั่งนะคะและก็ตัวบัดดี้เองนะคะที่ชอบมานั่งตรงนี้นะคะไม่ค่อยอยู่ข้างในเท่าไหร่ก็มานั่งตรงนี้บ้างนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นโซนรองเท้านะคะของนารีกับของเฟมเม่นะคะที่อยู่ตรงนี้ นี่สวยงามรองเท้าเขาคือจะใส่ได้ตลอดเวลาตัวนี้เขาบอกว่าดีมากนะคะหนังเขาใช้หนังจากของเมืองนอกจริงๆแล้วก็คือ cutting หรืออะไรอะเทียบเท่ากับแบรนด์แบบแบรนด์ดังๆได้เลยคือบัดดี้ใช้ตลอดเราไม่กัดนะคะ บัดดี้ซื้อใส่ไปต่างประเทศคือโอ้โหสบายมากไม่มีวันกัดนะคะแล้วก็เฟมเม่ก็จะเป็นสไตล์แบบ รองเท้าแตะอะไรอย่างนี้นะคะใส่แบบง่ายๆ everyday นะคะ นี่ต่อมาก็จะมีแบรนด์กิ่งการนะคะของพี่มิมี่นะคะก็คือขอมาวางขายไว้ด้วยแล้วก็นี่นะคะกิ่งการ X ปาวานะคะ ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าสีที่ สีขาวอะไรเงี้ยหมดไปแล้วนะคะก็จะเหลือสีประมาณแบบนี้แต่ว่าจริงสวยอยู่ดีนะ ใกล้หมดแล้วด้วยอันนี้นะคะก็จะเป็นลุคหวานๆหน่อยเพราะว่ามีคน request มานะคะว่าแบบขอมีลุคหวานลุคไปงานบ้างได้ไหมเราก็จัดให้นะคะของสรานะคะนี่ ชุดที่ทุกคนชอบ หมดไปแล้วค่ะตรงนี้แต่ว่าเราจะขึ้นให้ดูนะคะว่าชุดไหนที่ขายดีนี่มีตัวนี้ นี่ค่ะ เอาออกมาให้ดูก่อน เป็นชุดที่ทุกคนชอบมากและเบอร์ดี้ก็ใส่ได้คือเทศกาลงานแต่งมันเยอะนะคะ สามารถจัดได้นะคะตัวนี้นะคะเราจะ insert ภาพให้ดูนะคะว่าภาพเป็นยังไงนะคะ สวยมากอันนี้นี่ก็คืออยากเป็นของเขานะคะ ตรงนี้เดรสยาวทั้งหลายแล้วก็ต่อมาก็คือ แบร์บายคณิตนะคะของพี่นิดเรานี่เองนะคะ เจ้าของสวยมากแล้วเจ้าของก็หุ่นดีมากนะคะ เขาก็เลยออกแบบมาสำหรับคน สวยๆและหุ่นดีนะคะตอนนี้เราก็ขอพักไว้ก่อนนิดนึงนะคะปกติเราก็ใส่ของพี่นิดนะคะ นี่ แต่คือจริงๆแล้วไซส์ไหนก็ใส่ได้เพราะว่ายืดมากๆยืดแบบยืดสุดๆนะคะตอนแรกนึกว่าแบบผ้าจะแข็งเขาจะแต่ว่าพี่นิดเขาก็พิถีพิถันอยู่แล้วนะคะเรื่องผ้าเรื่องสีเรื่องทุกอย่างนะคะนี่ต่อมานะคะ โซนจิวเวลรี่นะคะปาวาคอลเลกชันค่ะ นี่นะคะขอแนะนำเลยนะคะ รู้ไหมว่าอันเนี้ยวางตั้งแต่บัดดี้เปิดออฟฟิศอะ ช่วยดูค่ะว่าเขา ไม่ด่างและเขาไม่ด้านเลย ดูได้เลยค่ะ และราคา น่ารักมากนะคะ ฉะนั้น แนะนำเลยผ่านการทดสอบมาเรียบร้อยจากผู้ใช้จริงนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะออกแบบมาได้อันหนึ่งเนี่ยเราใช้ไว้นานมากๆนะคะ กว่าจะ พูดได้ว่าของเราดีจริงๆนะคะเบอร์ดี้ทิ้งไว้เดือนหนึ่งอะแล้วก็เวลาใช้หรือเวลาลองเบอร์ดี้ลองทางน้ำทะเลลองทางสระน้ำอะค่ะเรียบร้อยอะแม้กระทั่งตุ้มหูอันนี้ของเบอร์ดี้นะคะ ลงทะเลมาแล้ว ประมาณ 2 เดือนนะคะ อยู่ดีค่ะ อยู่ดี ฉะนั้นทนน้ำทนทะเลทนทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องเครียดเลยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะของคิมโคนะคะ อันนี้ ของเพื่อนเบอร์ดี้เองนะคะ ก็ นางทำสวยมากๆจริงๆนะคะ นี่เขาก็มีอยู่หลายสาขานะคะ ก็อันนี้เขาก็มาวางไว้กับเบอร์ดี้ด้วยนะคะ น่ารักมาก พวกตุ้มหูอะไรคือแบบมีดีไซน์ทุกอย่างมี story นะคะของเขา คือจะบอกเลยว่าแต่ละอันเนี่ยมาได้มายังไงเขาจะเขียนมาหมดเลยนะคะซึ่ง เบอร์ดี้ก็เป็นหนึ่งในลูกค้านางอีกแล้วนะคะ มีของตัวเอง แต่ก็ใช้ของเขาด้วยเหมือนกัน บอกเหมือนกันว่าอันนี้นะคะ ลงน้ำทะเลลงทุกอย่างได้เหมือนกัน การ fade ยากมากนะคะ ต่อมาห้อง ลองเสื้อผ้า วงเล็บ ที่ทำคอนเทนต์ของเรานี่เองค่ะ นี่นะคะน้องกระจกนะคะ ที่ทุกคนเห็นตลอดนะคะ ที่เบอร์ดี้ชอบถ่ายนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ช่วงประมาณ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งแสงตรงนี้จะเป็นแสงที่แบบตัดแล้วในวันที่ไม่ใช่วันหน้าฝน มันก็จะเป็นแสงสีส้มนะคะ ก็คือจะสวยมากเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ลูกค้าลองแล้วเอามาวางนะคะ หรือว่ามาที่นี่ปุ๊บไปงานต่อเปลี่ยนชุดได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีทิ้งไว้ตรงนี้ นี่นะคะก็จะเป็นห้องลองของเรานะคะ ห้องลองก็ใหญ่อยู่นะ นี่แล้วก็มีกระจกด้วยนะคะ กระจกอยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็แบบให้ลูกค้าลองแล้วก็ ดูได้เลยนะคะนี่ ดีงามนะคะ จริงห้องนี้ก็เป็นห้องลองเหมือนกันนะคะ แต่ คุณเขาได้โดนยึดมาเป็นที่เก็บของเรียบร้อยแล้วค่ะ ของเราเองที่จะกำลังจะขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ ไม่รู้จะเก็บไว้ไหนเลย มาเก็บไว้ในห้องลองก่อนนะคะ เราจะแอบให้ดู เล็กๆ ห้องสต็อกที่เราใฝ่ฝันนะคะ นี่จะเป็นโซนรองเท้าสต็อกของแบรนด์ต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซน อุ้ย อุ้ย โซนของปาวานะคะ ส่วนมากก็จะเป็นของปาวาเยอะ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นโซนของ solid state เป็นสต็อกของ solid state และรอบวงทั้งหมดนะคะ รอบวงสีทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของปาวาอย่างเดียวเลยนะคะ ก็จะสต็อกเสื้อสต็อกอะไรในนี้นะคะ เราก็จะวางจัดวางเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าน้องไม่อยู่ เราก็สามารถหยิบของได้เอง เพราะว่า มันจำง่าย <laughs> แล้วก็หาง่ายนะคะ แล้วคือเคยวาดฝันไว้ว่าอยากทำห้องสต็อกใหญ่ๆนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติใครอยากให้เบอร์ดี้รีวิวอะไร อยากให้เบอร์ดี้พาไปดูอะไร อยากให้เบอร์ดี้โชว์อะไร ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ DM มาบอกเบอร์ดี้ได้เลยนะคะ ก็วันนี้ขอไปก่อนนะคะ